เริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา ก็ทำตามคำขอค่ะ เลี้ยงโต๊ะจีนวงดนตรี ลูกทุ่งโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิต หลังคว้าแชมป์รายการชิงช้าสวรรค์ค่ะ ที่ห้องศรีนรงค์โรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิต อำเภอปักธงชัย จังหวัดนครราชสีมา นายชัยวัฒน์ชื่นโกสุม ผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา พร้อมด้วยนางกุลทรัพย์ชื่นโกสุม นายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครราชสีมา นางยลดาหวังสุภกิจโกศล นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครราชสีมา ร่วมกันเลี้ยงอาหารแบบโต๊ะจีนจำนวน สิบสี่ โต๊ะ เพื่อแสดงความยินดีกับวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนปักธงชัย ประชานิรมิต หลังคว้ารางวัลชนะเลิศการประกวด วงดนตรีลูกทุ่งเยาวชนระดับมัธยมศึกษา ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในรายการชิงช้าสวรรค์ เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา สร้างความยินดีและสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดนครราชสีมาโดยในการเลี้ยงอาหารโต๊ะจีนในครั้งนี้ได้มีนางสุภาพรวงศ์สุขศิลป์ผู้อำนวยการโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิต พร้อมด้วยคณะครูเจ้าหน้าที่และนักเรียน นักดนตรีวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิต ร่วมรับประทานอาหาร พร้อมกันนี้ก็ยังได้มอบแจกันดอกไม้เพื่อแสดงความยินดีอีกด้วยค่ะ โดยนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมาได้กล่าวว่าขอแสดงความยินดีกับลูกหลานเมืองย่าโม ที่ตั้งใจฝึกซ้อมอย่างหนักตลอด หก เดือน จนสามารถคว้ารางวัลชนะเลิศมาให้จังหวัดนครราชสีมาได้เป็นผลสำเร็จ เป็นการสร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัด และหลังจากการทำงานอย่างหนักของเหล่านักเรียนวงดนตรีลูกทุ่งโรงเรียนปักธงชัยประชานิรมิต จึงได้สอบถามว่าต้องการอะไรเป็นรางวัล ซึ่งทางลูกหลานก็ได้ตอบกลับมาว่าขอให้ท่านผู้ว่าเลี้ยงข้าวสักมื้อค่ะ เราจึงได้ทำตามคำขอสั่งอาหารแบบโต๊ะจีนนะคะ ไปเลี้ยงเพื่อ แทนคำขอบคุณที่ได้ทำเรื่องดีๆแบบนี้ให้ชาวโคราชได้ชื่นใจ และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจ ความพยายามที่เกิดขึ้นถือเป็นต้นแบบของการฝึกซ้อมอย่างหนัก การทำงานเป็นทีม และการขยันขันแข็ง นำมาซึ่งความสำเร็จ ดังนั้นโรงเรียนอื่นสามารถที่จะนำไปถอดบทเรียน และก็เป็นตัวอย่างได้ค่ะ